คนปีวอกครับ ปีวอกในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ที่คุณทำอยู่แล้วจะไหลราบรื่นไปอย่างดีครับ ใครทำเรื่องการขนส่งก็เป็นสิ่งที่ดี เรื่องการเงินก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ติดต่องานเดินทางปีวอกบอกเลยว่าโดยรวม ปีวอกมาแรงมากๆ ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จได้เลยนะครับในเดือนนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรขัดใจคุณได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณอยากทำอะไรเพิ่มทำเลยครับ ทำได้ ถ้าคุณไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะครับ คือเกี่ยวกับการที่เราเป็นให้ความรู้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ การเงินก็ดีนะครับ ผมบอกเลยว่าขายอุปกรณ์การแพทย์ก็ยิ่งดีครับ คนปีวอกเรื่องความรักนะครับ ต้องบอกว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้ว ให้ระวังครับ คนปีวอกเนี่ยแหละครับจะมีกิ๊กครับ นิดนึงฮะให้ระวังครับ ระวังไว้ดีๆนะฮะอาจจะมีกิ๊กได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนก็มีโอกาสเจอคนมากหน้าหลายตานะครับ ก็ลองเลือกๆดูนะครับ อย่าอย่าเจ้าชู้นั่นเองนะครับ จะส่งผลเสียนะครับ ไม่ดีนะครับ สุขภาพที่น่าเป็นห่วงนะครับ ในเรื่องของโรคเลือดครับ โรคหัวใจครับ แล้วก็ลำไส้เล็ก คือระบบเลือดนั่นเองนะครับที่มีปัญหาในการหมุนเวียนนะครับ ให้ระวังไว้นะครับ ตรวจสอบไว้นิดนึงครับ ส่วนสิ่งเสริมดวงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ เราสามารถขอพรเทพเจ้าได้ครับ ทุกวันเลยครับ ในช่วงเดือนนี้ขอพรดีๆนะครับ แล้วจะนำพามาให้สวดมนต์ตอนเช้าก่อนนอน จะเสริมดวงคนปีวอกอย่างมากๆเลยครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ